เคยเจอปัญหาไหมครับผมว่าบัตรกีไม่ติดบ้างเอ่ย กาวแท่งไม่ดี ตัดสายไม่ได้ สายทองแดงไม่โอเคนะครับ หัวแรงยี่ห้ออะไรใช้ดี ปืนกาวแบบไหนดีนะครับผม แล้วก็ตะกั่วใช้แบบไหนนะครับ คีมตัดตัดยังไงนะครับผม ก็หลายๆท่านถามเข้ามานะครับผม คลิปนี้ก็จะมาพูดมาบอกให้เพื่อนๆได้รับทราบทั่วกันครับผม ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by ปิงปองนะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันง่ายๆนะครับผมสวัสดีวันสงกรานต์เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมผ่านกันมาสักสองสามวันแล้วล่ะ ก็อากาศร้อนมากๆเลยนะครับผมเพื่อนๆหลายท่านก็เลือกที่จะไปเล่นน้ำสาดสงกรานต์กันอย่างชุ่มฉ่ำนะครับ แต่ว่าผมเองก็อยู่แบบนี้แหละครับ ไม่อยากไปไหนเลยครับ <laughs> มันร้อนมากๆนะฮะโอเคครับผมมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผม ก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะมาทำการแนะนำอุปกรณ์นะครับผมที่ผมใช้ทำลำโพงบลูทูธนะครับผมหรือว่างาน ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับผมหลักๆเลยก็คืองานลำโพงบลูทูธนะครับผมที่ผมทำโชว์เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการทำนะครับผมหลักๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นครับผมเจ้าตัวนี้นะครับ หัวแรงครับผมหัวแรงเนี่ยนะฮะ หัวแรงนะครับผมใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะครับผม ยี่ห้อ ฮาโก้นะครับผมฮาโก้ฮาโก้นะครับผมที่เราเรียกกันนะครับผมฮาโก้คอร์ปอเรชั่นนี่นะครับ ก็ ฮาโก้เปรสโตเนี่ยนะฮะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับยี่สิบวัตต์ทับหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับผม Made in Japan นะครับผมของญี่ปุ่นนะฮะก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับมีเป็นแบบปืนนะครับผมก็จะมีแบบด้ามจับตรงปกติก็มีนะครับเป็นแบบปากกาเนาะแบบนั้นนะครับตัวนี้ก็คือเป็นแบบปืนนะครับผมตัวนี้นะฮะ วิธีการใช้งานนะครับผมก็ไอ้พวกนี้นะครับขาตรงขาตั้งเนี่ยเราก็ไปหาซื้อได้นะครับนี่ผมใช้มานานมากแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับผมที่มันจะเสียเนี่ยมันก็จะเสียตรงหัวตรงนี้นะครับตรงหัวชุดนี้นะฮะเราสามารถถอดชุดนี้ออกได้นะครับผมแล้วก็เอาไปเปลี่ยนนะครับผมเอาไปเปลี่ยนนะฮะซื้อมาเปลี่ยนนะครับอุปกรณ์เปลี่ยนก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับตัวนี้ราคาประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย นะครับผมไม่เกินนี้นะฮะโดยประมาณนะครับราคาณปัจจุบันนะครับผมโอเคนะครับใช้นานใช้ทนเลยนะครับผมตัวนี้เนาะ ก็มาคู่กับตัวนี้ครับผมก็คือเป็นฟองน้ำที่เอาไว้เช็ดทำความสะอาดหัวนะครับบางคนก็จะใช้เป็น ตัวสกอตไบรท์นะครับคล้ายๆสกอตไบรท์นะครับผมเสียบลงไปนะครับผมเนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมตะกั่วที่ผมใช้กับตัวนี้นะครับก็เป็นยี่ห้ออุลตร้าคอร์นี่นะครับผม ก็เป็นอัลลอยนะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็ อ่าหกสิบ สี่สิบ อันนี้คือส่วนประกอบของตะกั่วนะครับผม แล้วก็มีฟลักภายในตัวนะครับผม จะสังเกตนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะฮะ เวลาผมบัดกรีนะครับ มันจะมีน้ำนะครับผม ออกมาด้วยนะฮะ นี่นะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ที่เป็นฟองๆนะครับผม ฟองๆเนี่ย ตรงฟองๆเนี่ยแหละครับผม ก็คือมันมีฟลักภายในตัวเองนะครับผม นะฮะ เนี่ยพอทำเสร็จก็เอามาเช็ดนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ เวลาบัดกรีนะครับผม เวลาบัดกรีนะครับผม ผมก็จะเอาตะกั่ว อ่า เอาสายไฟเนี่ยนะครับผม สายไฟเนี่ยนะครับ ไปชุบ นิดนึงนะครับผม นิดเดียวพอนะครับ แล้วก็มาเคลือบนะครับผม นี่ครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เราก็จะได้สายไฟนะครับผม แล้วก็มีตะกั่วมาเคลือบนะครับผม อย่างเต็มเลยนะครับ แล้วก็เอาไปบัดกรีกับชิ้นงานนะฮะ นะครับผม ตัวนี้คือน้ำยาประสานนะครับ น้ำยาประสานก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ ยี่สิบสามสิบบาทนะครับผม ก็ช่วยในการประสานได้ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้มันก็จะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ เวลาเราบัดกรีนะครับผม มันบัดกรีไม่ค่อยติดใช่ไหมครับ นี่นะฮะ ไม่ค่อยติดเลยครับ เดี๋ยวนะดูนะฮะ มันจะมีน้ำฟลักออกมาด้วยนะครับผม จากตะกั่วใช่ไหมครับ นะ ก็คือมันเป็นในปริมาณที่น้อยนะฮะ วิธีที่ผมจะทำให้มันบัดกรีติดนะครับ ก็คือเชื่อมนี่นะครับ ตักน้ำยาประสานขึ้นมานิดนึง แล้วก็จิ้มลงไปเลยครับ นี่ฮะ แล้วก็ดูไปครับผม มันติดแล้วนะครับ โอเคนะครับผม นี่นะฮะ สำหรับน้ำยาประสานมันช่วยได้นะครับผม ดูนะฮะ ดึงก็ไม่ออก รูดก็ไม่ออกเลยครับ ทีนี้มันติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาสายไฟนะครับผม มาบัดกรีได้นะครับ นี่ครับ อยู่เลยนะครับผม เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่หลุดแน่นอน นะฮะ นอกจากเราต้องบัดกรีออกเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จบไปนะครับผม สำหรับ อ่า อุปกรณ์สามตัวนี้นะครับ สามตัวนี้ก็จะมีหัวแรงนะครับผม ยี่ห้อฮาโก้นะครับ น้ำยาประสานยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็หลังๆก็จะมีพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งช่วยในการ เพิ่มอุณหภูมิให้กับตัว อ่า ในการบัดกรีนะครับ ก็ทำให้ประสานงานได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็น ตะกั่วนะครับผม ตะกั่วยี่ห้อนี้นะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปครับผม ก็คือเจ้าปืนกาวนะครับ ปืนกาวเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจนะครับ ก็คือมันก็คือ อ่า ขออภัยนะครับ มีมอเตอร์ไซค์ อ่า ก็คือเป็นกลูกันนะครับผม นี่นะฮะ ถ้าใครไปหานะครับผม ถ้าเอาตามผมนะครับ เป็นแบบแท่งใหญ่นะครับผม เป็นแบบแท่งใหญ่นะครับผม ก็ อ่า รุ่นมันก็คือ วาย จี ขีดหกเก้า เอ็น เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์ สองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับผม ใช้กับไฟบ้านเนาะ แล้วก็ อ่า กำลังวัตต์อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับผม นี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็มีแล้วครับ Hot Melt กูกันนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะฮะ ดูประสิทธิภาพการทำงานของมันนะครับ ที่ผมใช้นะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับผม ที่ผมเอาไปใช้ก็เอาไว้ซีลพวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เราไปอยู่บน plate เนาะนี่นะฮะ ก็คือยิงไปแล้วไม่หกไม่เยิ้มออกมานะครับ ไม่ไหลออกมานะครับผมก็คือความร้อนมันกำลังพอดีนะฮะนี่นะครับ ก็เรามาระวังด้วยนะครับทำงานเกี่ยวกับความร้อนอะไรพวกนี้ครับมือไปโดนเลยอย่างเงี้ยผมก็เคยเกิดเคสมาแล้วเนาะทำให้หนังลอกเลยนะครับโอเคครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ สายไฟนะครับผมสายไฟ สายไฟที่ผมใช้เดินสายบน plate นะครับผมณปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นยี่ห้อ ของเลเซอร์นะครับผมก็มีหลายยี่ห้อเนาะซึ่งเจ้าตัวเลเซอร์สายเลเซอร์เนี่ยนะครับมันจะเป็นทองแดงแท้นะฮะสังเกตไหมครับเมื่อกี้นี้ที่ผมทำการบัดกรีไปนะครับมันเคลือบติดง่ายเลยนะครับทองแดงแท้เนี่ยมันจะบัดกรีแล้วติดง่ายนะครับผมถ้าเป็นทองแดงปลอมเนี่ยมันจะบัดกรีแล้วไม่ค่อยติดนะครับก็ อ่าน่าจะอยู่ประมาณสามสิบเมตรนะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ราคาก็สูงอยู่นะฮะแต่ว่ามันใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ขนาดนะครับผมขนาด หนึ่งจุดห้า square mil นะครับผมถ้าเทียบก็กับสายไฟที่เป็น รหัส เอ ดับเบิลยู จี นะครับ ก็จะอยู่ที่อ่าผมขอดูหน่อยนะฮะ ตัวนี้มีบอกไหมอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่มีบอกนะครับก็ประมาณนะครับผม ประมาณมันอยู่ที่ประมาณสักยี่อ่าสิบหก สิบหกถึงสิบสี่ สิบสี่ถึงสิบหกครับผมประมาณนี้ เอ ดับเบิลยู จี นะครับผมแต่ว่าถ้าผมซื้อก็คือมันเป็น square mil นะครับผมนะฮะ เป็น square mil นะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า หรือสอง square mil ก็ได้นะครับสองก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะเดี๋ยวดูไส้มันนะครับผม นี่นะฮะ ทองแดงบานๆเลยนะครับผมเยอะมากเลยนะครับหนาๆเลยนะฮะก็คือช่วยในการอ่า ทางเดินไฟได้สะดวกนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับ โอเค แล้วเวลาบัดกรีนะครับมันจะบัดกรีติดง่ายมากนี่สมมติว่าผมไม่ได้จุ่มฟักเลยนะครับดูนะฮะ แล้วผมไม่ได้จุ่มฟักเลยนะครับ เดี๋ยวดูบัดกรีนะครับ นี่ฮะ มันติดเลยนะครับผม เคลือบเลยนะฮะมันเคลือบทองแดงไปเลยนะครับผม ก็คือมันบัดกรีติดง่ายนั่นเองนะที่ผมจะซื้อนะฮะ นี่โอเคนะครับก็สีที่ผมใช้ก็มีดำกับแดงนะครับบวกลบนะครับผมบวกลบหรือถ้าบางทีมันแดงหมดผมก็จะใช้น้ำเงินเขียวเหลืองก็แล้วแต่นะครับผมเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ก็อยากให้แยกสีกันนะครับเกี่ยวกับบวกกับลบนะครับผมจะได้ไม่สับสนนะครับ ต่อไปนะครับผมอุปกรณ์ที่ผมใช้อีกนะครับก็คือ ครีมตัดนะครับผมตัวนี้นะครับครีมตัด ก็คือตัดอเนกประสงค์เนี่ยนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเอามาใช้เกี่ยวกับงาน ลำโพงบลูทูธเนี่ยนะครับผมเพราะว่า ใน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 ชุดแอมเราเนี่ยนะครับ มันจะมีอุปกรณ์บางตัวนะครับ ที่เราต้องตัดออกนะครับผมอย่างเช่นชะงอยอะไรพวกนี้นะฮะมันจะเล็กๆเราต้องใช้แบบนี้นะครับ มันจะมีความคมฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะเว้าฝั่งหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะ ตัวหนึ่งประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับผมใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็ทั้งตัดเนี่ยนะครับ อย่างพวกขาพวกเนี้ยเล็กๆเนี่ยนะครับผมเราก็ตัดได้นะครับผมตัดได้ใช่ไหมฮะล้วงเข้าไปตัดได้บางทีมันยาวนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เอามาตัดพวกสายไฟนี่แหละครับผมไม่อยากเสียนะเนี่ยนะตัด เนี่ยขาดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะรุนแรงดีจัง โอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผม ผมใช้เป็นตัวปอกสายไฟนะครับนี่นะฮะ ตัวปอกสายไฟนะปัจจุบันก็จะมีหลายรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับผมผมเลือกเป็นตัวนี้นะฮะก็ราคามันถูก ใช้งานได้ดีนะครับผมก็เลยซื้อมานะครับผมนี่นะ Wire Cutter นะครับผมตัวนี้นะครับก็มีตาม Shopee Lazada ทั่วไปนะครับผมเนาะ ก็นี่นะครับวิธีการตัดนะครับสามารถปรับได้นะครับว่าให้มันแข็งให้มันอ่อนนะฮะเพิ่มความยาวของ อ่าทองแดงนะครับผมนี่นะฮะถ้าเราจะเอาสั้นๆนี่นะก็เอาแค่นี้ปรับเข้ามานะครับ ถ้าจะเอายาวๆเลยนะครับผมดูนะฮะยาวๆเลยก็ดูนะครับ นี่ก็ได้ยาวๆขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมก็ใช้งานได้ดีก็เวลาใช้งานเสร็จแล้วก็เคลียร์อุปกรณ์อ่าพวกเศษพวกนี้นะออกด้วยครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค้ำแล้วก็มันจะตัดไม่ขาดนะครับ โอเคครับผมเหล่านี้ที่ผมพูดมานะครับก็คืออุปกรณ์ที่ผมเอามาใช้งาน ดี ไอ วาย งานลำโพงเนี่ยนะครับผม ก็ อ่า แนะนำแล้วกันเนาะให้เพื่อนๆอ่าไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับผมแนะนำใช้ของดีๆนะครับผมก็ใน Shopee Lazada ตอนนี้นะครับมีขายหมดแล้วนะครับผมหรือว่าตามร้านค้าใกล้ๆบ้านนะครับผมก็ไปลองหาดูนะครับยี่ห้อที่ผมบอกไปนะครับผม หัวแรงฮาโก้นะครับแนะนำเลยนะครับฮาโก้นะครับผม เดี๋ยว ผมจะถอดให้ดูดีกว่า อ่ะเนี่ยผมชักปลั๊กแล้วนะครับแต่ว่ามันยังร้อนอยู่เนาะ นี่นะฮะตรงนี้นะครับผมมันถอดได้นะครับ เนี่ยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ มันถอดได้นะครับผม อันนี้ผมสาธิตได้เห็นเลยนะครับ มันถอดได้ก็คือมันทนทานนะครับพลาสติกไม่ย้วยไม่อะไรนะครับผมนี่นะฮะมันทนทานเนาะ นี่นะครับ ถอดตรงนี้เป็นปลอกเกลียวนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับหัวด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะถอดมาทีละอย่างนะครับ อ่านี่นะฮะตัวนี้คือเป็นชุดปากกามันนะครับแล้วก็ตัวนี้คือที่ให้ความร้อนนะครับผมนี่นะครับ ก็คือเวลาเราซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยก็จะซื้อชุดนี้นะครับผมชุดตรงนี้นะครับมาใส่มาเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็ใช้งานได้แล้วนะครับโอเคนะครับผมก็แพงรอบเดียวให้มันจบนะครับผมอย่าไปอ่าคิดว่ามันแพงแล้วก็ ไม่อยากใช้ใช้ของถูกนะครับเสียน้อยเสียมากเนาะเสียยากเสียง่ายนะครับผมคนไทยเราโอเคนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปใส่อีกทีนึงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะนำสิ่งที่ผมบอกที่ผมพูดไปนะครับผมเอาไปใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมหมดปัญหาการเชื่อมไม่ติดแน่นอนนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย Love you.